พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพครับ นี่คือรายการพิเศษเนื่องในวาระการฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี แห่งการสถาปนากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา โดยวันนี้ผมวัชระกนิกาโฆษกกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอเป็นตัวแทนของมวลหมู่ พวกเราชาวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทั้งมวลในการที่จะรายงานถึงผลงานและการทำงานของพวกเราในรอบปีที่ผ่านมาครับ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นับได้ว่าเป็นกระทรวงที่เกิดขึ้นใหม่ โดยถือกำเนิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวง ทบวง กรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พร้อมๆกับกระทรวงน้องใหม่ในยุคสมัยนั้นอีก ห้า กระทรวงด้วยกัน โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตอนที่ เก้าสิบเก้า ก เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดังนั้นจึงถือว่าวันที่ สาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานับตั้งแต่นั้นมา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว กีฬา การศึกษาด้านกีฬาและนันทนาการ เพื่อเป็นนกลไกที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ และนับตั้งแต่วันสถาปนาเป็นต้นมา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มีเจ้ากระทรวงมาแล้วทั้งสิ้นจำนวน หก ท่านด้วยกัน โดยในยุคปัจจุบันคือ นายสมศักดิ์ ภูรีศรีศักดิ์ ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และมีดอกเตอร์สุวัฒน์ สิทธิหล่อ เป็นปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ถึงแม้ว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเป็นกระทรวงที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ และมิใช่กระทรวงที่มีขนาดใหญ่ หรือมีงบประมาณสนับสนุนมากมายนัก แต่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ถือได้ว่าเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติและประชาชนเป็นอย่างยิ่ง และเป็นกระทรวงที่ครอบคลุมทั้งมิติทางด้านเศรษฐกิจ ด้านท่องเที่ยว และมิติด้านสังคม ด้านกีฬา ควบคู่กันไป ดังนั้นจึงเป็นกระทรวงที่ถูกมองและคาดหวังจากสังคมมาโดยตลอด ตลอดระยะเวลากว่า สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ถือได้ว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเจริญเติบโตขึ้นมาโดยตลอด โดยเฉพาะในยุคสมัยของนายชุมพล ศิลปะอาชา อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ต่อเนื่องมาจนถึงยุคปัจจุบันที่มีนายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ถือได้ว่าเป็นยุคที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเจริญเติบโตมากที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการก่อตั้ง แม้ว่าประเทศจะต้องประสบกับปัญหาและอุปสรรคมากมาย ทั้งจากปัญหาทางการเมือง เศรษฐกิจ และภัยพิบัติตามธรรมชาติ แต่ก็สามารถผ่านพ้นมาด้วยดีตลอด สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนับล้านล้านบาท และนำพาให้ประเทศไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพและศูนย์กลางของกีฬาในระดับโลกหลายรายการด้วยกัน จนทำให้ติดอันดับหนึ่งในสามจากผลโพลความนิยมของประชาชนมาโดยตลอด วันนี้นอกจากความสำเร็จในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานการดูแลด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ซึ่งเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้ว นั่นคือการมีศาลท่องเที่ยวเกิดขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เมืองพัทยาและจังหวัดภูเก็ต แล้วสิ่งที่ผู้บริหารและบุคลากรของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดหวังและต้องการเห็นคือ การนำพาประเทศไทยเข้าสู่รายได้จากการท่องเที่ยวทะลุเป้า สองจุดสอง ล้านล้านบาท ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในวันนั้นจะเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งว่า นี่คือความสำเร็จของกระทรวงเล็กๆ แต่มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ผลงานและความสำเร็จในรอบปีที่ผ่านมาที่พวกเราชาวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาภาคภูมิใจก็คือ การสนับสนุนและผลักดันให้เกิดส่วนคดีนักท่องเที่ยว หรือที่เรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าศาลท่องเที่ยวให้เกิดขึ้น ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย โดยการสนับสนุนของ สี่ หน่วยงานหลัก นั่นก็คือสำนักงานศาลยุติธรรม สำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเราชาวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
จริงๆแล้ว การก่อกำเนิดศาลท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มต้นจากที่ผมเคยเป็นผู้ว่าราชการในวันมาก่อน ในเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็ทราบว่าองค์ประกอบนั้นนะมันก็ต้องเริ่มที่ตำรวจอัยการและมาถึงเรื่องของศาล เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไปหาสุดท้าย ของกระบวนการยุติธรรมคือสำนักงานศาล เพื่อที่จะขอให้ท่านช่วยพิจารณาคดีท่องเที่ยวเป็นกรณีพิเศษ เมื่อไปพูดคุยกับท่านอดีตเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมซึ่งปัจจุบันท่านเป็นรองประธานศาลฎีกาก็คือท่านวิรัตชินวินิตกุล นะฮะท่านได้ให้ความกรุณา เสนอแนะว่าน่าจะจัดตั้งเป็นศาลคดีท่องเที่ยวเลย จุดนั้นเป็นจุดประกายทำให้ผมต้องเดินเข้าหาทั้งสามหน่วยงานนะฮะความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องยกย่องแล้วก็ขอให้เป็นเกียรติแต่ผู้นำหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านวิรัตชินวินิตกุล ท่านอัยการสูงสุดนะครับแล้วก็ท่านผบตรคงจะดำเนินการจัดตั้งให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่กระบี่ที่สมุยเชียงใหม่และกรุงเทพอีกสองแห่งนี่ครับก็คือเป้าหมายที่ได้ประสานกันตาม เอ็ม โอ ยู แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จะเปิดกี่แห่งก็ตาม ถ้าไม่ได้รับความมั่นใจจากนักท่องเที่ยวนั่นก็คือความสำเร็จอย่างยั่งยืนจะเกิดขึ้นไม่ได้เราต้องเดินต่อครับเรื่องนี้ครับที่ผมให้ความสำคัญครับ
ผลงานและความภาคภูมิใจของพวกเราชาวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอีกประการหนึ่งก็คือการที่วันนี้กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาได้ปรับเป้าหมายรายได้ สองล้านล้านบาทที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็น สองจุดสอง ล้านล้านบาท ซึ่งจะนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาล
เป็นการประมาณการของการท่องเที่ยวประเทศไทยที่ได้นำเสนอตัวเลขว่า สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเราจะมีรายได้เข้าสู่ประเทศเนื่องจากการท่องเที่ยวเป็นจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งจากดูตัวเลขเนี่ยสองล้านล้านที่รัฐบาลคาดหมายในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้นน่ะผมก็มั่นใจเลยว่า เพียงแค่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ถึงแล้ว ในเป้าหมายรัฐบาล สองล้านล้าน เพราะฉะนั้นก็ควรจะประมาณการเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่อาเซียน พร้อมที่จะเข้าสู่สังคมชาวอาเซียนอย่างเต็มที่ ก็น่าจะเป็น สองจุดสอง ล้านล้าน รายได้จากการท่องเที่ยว สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยเกิดขึ้นมา สอง ภาคส่วน ก็คือในเรื่องของ inbound ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย เป็นวงเงินประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน แล้วก็การท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยอีกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับล้านล้านบาท รวมแล้วเป็น สองจุดสอง แต่ข้อสำคัญที่สุดรายได้เนี่ยเป็นรายได้ที่เราคาดการณ์ ทำอย่างไรที่จะให้เป็นรายได้อย่างแท้จริง สิ่งที่รายได้จริงเราต้องกำจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะมีกระแสร้องเรียนมาว่า รายได้ที่เข้ามาในเมืองไทยนั้นน่ะสำหรับนักท่องเที่ยวบางชาติเนี่ยไม่ใช่รายได้จริง เป็นตัวเลขจากประมาณการคนที่เข้า แต่ตัวเลขในอันที่จะเข้าจริงนะกลายเป็นว่าเขาไปทำกิจการในลักษณะเป็นโนมินี นี่ก็คือสิ่งที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาต้องดำเนินการต่อ ว่าทำอย่างไรให้ สองจุดสอง ล้านล้านนะตกถึงมือ และตกกับแผ่นดินของประเทศไทยอย่างแท้จริง
นโยบายหลักที่เป็นนโยบายสำคัญอันดับหนึ่งของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในรอบปีที่ผ่านมา นั่นก็คือการยกระดับรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับนักท่องเที่ยว ดังนั้นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจึงยกระดับการปราบปรามและกวาดล้างอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในทุกรูปแบบครับ
ในกรณีของการให้ความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนั้นน่ะ ก็เริ่มต้นจากคำร้องขอของทางทูต อี ยู สิบหก ประเทศ รวมทั้งประเทศมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษ แล้วก็ออสเตรเลียที่ได้มาร้องขอขอให้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาช่วยดำเนินการให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวของเขาว่า ถ้ามาเที่ยวแล้วเนี่ยปลอดภัย ทั้งในเรื่องของเอ่อการเดินทางก็ดี ทั้งในเรื่องของการจับจ่ายซื้อของก็ดี ทั้งในเรื่องของการฉกชิงวิ่งราว นี่ก็คือสิ่งที่ทางผมก็ได้ประประสานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดี เอส ไอ ซึ่งก็ได้รับการตอบสนองอย่างดีอย่างท่านอธิบดีธาริศ ต้องต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง และขอยกย่องท่านในหน้าที่นี้ด้วย เพราะว่าท่านไม่มีโอกาสได้มาออกรายการ ผมก็ต้องกล่าวแทนท่าน ว่าสิ่งที่ทาง ดี เอส ไอ ทำนั้นนะทำให้ผมประสบความสำเร็จ ในเรื่องของอย่างน้อยๆเนี่ย ผู้ที่กระทำผิดนั้นนะเริ่มหวาดกลัว เริ่มหวาดระแวงว่าทางการจะไปดำเนินการกับเขาอย่างไร ซึ่งก็ต้องเตรียมการต่อ นะฮะ หลักการคือหมายถึงว่าเขาก็คนไทยเหมือนกันทำอย่างไงที่จะให้เขาลด เลิก หรือถ้าเป็นไปได้พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาช่วยเหลือทางราชการซะดีกว่า เพื่อที่ได้ให้มีการจัดระเบียบ นะฮะไม่ให้มี ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการดำเนินการให้อย่างมีรูปแบบ แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยก็มีความสะดวกสบาย แล้วก็ปลอดภัย นี่ก็คือสิ่งที่ทาง กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาร่วมกับมือร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการแก้ไขปัญหา
เพื่อเป็นการจัดสรรและกระจายงบประมาณเพื่อการท่องเที่ยวสู่ภูมิภาคอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้คิดและดำเนินการที่จะก่อตั้ง กองทุนเพื่อการพัฒนาท่องเที่ยวขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้
จากประสบการณ์ในการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเราประสบปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณไม่เพียงพอที่จะมาดำเนินการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนี่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องปรับภูมิทัศน์อย่างเดียวนะครับ มันหมายถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนสะพาน หรือรถโดยสารแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางสะดวกขึ้น จากจุดตรงนั้น เราก็ทราบว่า รัฐบาลจะต้องกระจายงบประมาณ นะฮะกระจายอำนาจให้แก่องค์กรท้องถิ่นมากขึ้นตามข้อตกลงที่บัญญัติไว้ในกฎหมายการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรท้องถิ่น ไปถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา เสนอรัฐบาลว่าเงินที่จะกระจายให้แก่องค์กรท้องถิ่นเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในรูปของกองทุนซะ นะฮะกองทุนเนี่ยก็จะไม่ติดขัดในเรื่องของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ใช้เมื่อไหร่ก็ได้มีความคล่องตัวแต่สามารถนับเป็นส่วนหนึ่งของเม็ดเงินที่อุดหนุนท้องถิ่น ตรงนี้ก็จะตรงประเด็นกับความต้องการของท้องถิ่นเงินนั้นจะได้มาจากใดก็ได้มาจากภาษีที่รัฐบาลจัดเก็บนั่นแหละ โดยยึดหลักว่า จังหวัดไหนสร้างภาษีสร้างรายได้ให้กับประเทศมาก เงินก็ต้องคืนกลับไปตามสัดส่วน ของภาษีที่เขาส่งรัฐบาล อย่างนี้เรียกว่าความเป็นธรรม
ผลงานและนโยบายสำคัญของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในรอบปีที่ผ่านมาอีกนโยบายหนึ่งนั่นก็คือการปรับปรุงองค์กรและบุคลากรโดยใช้หลักการ Re-engineering ทั้งนี้เพื่อขจัดและลดปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นทั้งในส่วนของขั้นตอนและบุคลากรให้ลดน้อยหรือหมดสิ้นไปครับ
ในการเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากว่า กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเป็นกระทรวงเล็กมีบุคลากรไม่มาก แล้วก็เป็นกระทรวงใหม่ที่เกิดขึ้นมาจากหลายหน่วยงานมาร่วมกัน ความแตกต่างในเรื่องของทัศนคติก็ดีวิธีการทำงานก็ดีก็มีความแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้เขา มาคิดเป็นหนึ่งเดียวกัน มาทำงานในรูปแบบเดียวกัน วิธีการทำงานนะผมไม่ได้สนใจหรอก แต่ขอให้เขาปรับทัศนคติมาร่วมกันทำและถ้าปรับแล้ว เขาได้รับความสำเร็จจากการงาน เขาพร้อม ที่จะเปลี่ยน และพร้อมที่จะนำพาให้บรรดาเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ย ก้าวมาเดินร่วมกัน เพื่อเป้าหมายเดียวกันได้ เท่าที่รับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็มีความพึงพอใจจนกระทั่งว่าประชาชนเนี่ยเขาได้กล่าวขวัญ แล้วก็มีบางท่านอย่างเช่นท่านวุฒิสมาชิกท่านหนึ่ง ได้กล่าวยกย่องผมใน ที่ประชุมวุฒิสภา หรือที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อหน้าท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรียังมากระเซ้าผมเลยบอกว่า ในรัฐบาลเนี่ยมีสวชมผมอยู่ท่านเดียว ซึ่งเผอิญว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนื่องจากว่าไปกิจธุระส่วนตัวอยู่ภายนอก แต่ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีแล้วที่ท่านได้สนับสนุนให้ผมได้มีโอกาสรับใช้สังคม ให้ผมได้มีโอกาสดำเนินงานให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย ได้มีชื่อเสียงแล้วก็ข้อสำคัญที่สุด ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีรายได้จากนักท่องเที่ยวและทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความพึงพอใจ
ผลงานและความสำเร็จในรอบปีที่ผ่านมาของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานั่นก็คือการปรับปรุงและพัฒนาแผนพัฒนานโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในแต่ละปีครับ
เอ่อเรื่องยุทธศาสตร์ของพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ผมดูแล้วไม่หนีกันหัวใจสำคัญมีหกยุทธศาสตร์นั่นแหละนะครับเรื่องแรกหนีไม่พ้นเรื่องของ marketing การตลาดถือว่ามีความสำคัญมากนะครับถ้าเรามีการตลาดที่ดี ขณะเดียวกันการตลาดก็ต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับแหล่งท่องเที่ยวเรามีไงสินค้าบริการมีไงเวลาไปขายปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามัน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 ขัดแย้งกันบอกว่าโอ้โหประเทศไทยดีมากกลับมาปรากฏว่าสินค้ามันไม่ดีนะครับมันก็จะบอกต่อๆไปไอ้ที่เขามาขายเนี่ยไม่ใช่จริงนะนะฉะนั้นก็การตลาดที่ดีที่สุดก็คือ เมื่อโฆษณาแล้วกลับมาดูสินค้าและบริการมันสอดคล้องกันอันนี้คือเป็นการันตีว่าโอเค การตลาดเราใช้ได้ส่วนที่สองเรื่องของโลจิสติกนะครับเรื่องของ ระบบขนส่งเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับเราก็ต้อง ดูแลในเรื่องของมาตรฐานของ ถนนหนทางปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมนักท่องเที่ยวมาปุ๊บปรากฏว่าอ้าว ปั่นจักรยานรอบโลกมาเสียชีวิตประเทศไทย ดังไปทั่วโลกถามว่าในความปลอดภัยมาตรการอันนี้ต้องมีนะครับส่วนที่สามเรื่องของ tourist attraction หรือแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเราก็ถือว่า เมื่อภูมิภาคนี้แล้วเนี่ยเราถือว่าเราเหนือคนอื่นแล้วเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีมากนะครับแต่ขณะเดียวถามว่ามันจะยั่งยืนไหม ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาโดยเฉพาะยิ่ง สภาพผืนป่านะสภาพของทะเลนะครับสิ่งที่อยู่ระบบนิเวศต่างๆเนี่ยเราต้องช่วยกันดูแลนะครับแค่นั้นไม่พอเราคงจะต้องสร้าง แหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เป็น man made หรือเป็นเมืองอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรืออะไรแล้วแต่นะครับอาจจะมี อีเวนต์กิจกรรมเช่น Formula One มีอะไรเข้ามาร่วมกันหลายๆอย่างนะครับ ส่วนที่สี่เรื่องของความเชื่อมั่นยุทธศาสตร์ความเชื่อมั่นถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ผม และรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญมากผมก็คิดว่าอันเนี้ย มันน่าจะตอบโจทย์และก็เห็นผลในที่สุดถ้าเราจะทำให้เกิด สร้างความเชื่อมั่นเนี่ยความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวการันตีได้ว่าไปมาประเทศไทยแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีบ้างในบางส่วน เชื่อว่าทั่วโลกทุกแห่งทุกแห่งนะครับมันจะมีบ้างฉกชิงวิ่งราวแต่ว่า นะต้องมี มาตรการอาจจะต้องมีระบบที่ช่วยเหลือแบบ ซี ซี ที วี มีระบบที่สามารถที่จะ ตรวจจับหรือทำอะไรให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็สร้างมวลชนนะสร้างความรู้สึกของประชาชนให้ช่วยกันเฝ้าระวังอย่างน้อยเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วสุดท้ายเรื่องของสินค้าและบริการ นะถือว่ามีความสำคัญว่าถามนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยใช้จ่ายค่าอะไรบ้าง ร้อยบาท สามสิบบาทเป็นค่าโรงแรมค่าที่พัก นะครับอีกที่เหลือ นะเป็น สินค้า ที่เราต้องเขาซื้อ ของชำร่วยเพชรนิลจินดาบ้างอาหารบ้างนะครับถ้าเราสามารถที่จะมีสินค้าและบริการที่ดีนะครับเป็นพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ wellness สปาเรื่องของ ทัวร์เพื่อสุขภาพนะครับระบบ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเราพัฒนาสินค้านี้มาก็ทำให้ประชาชนคนนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็มีรายได้ในการท่องเที่ยวมากขึ้นถือว่าเป็นหัวใจหลักของ การเพิ่มรายได้ ให้กับประเทศสองล้านล้านหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือหัวใจหลักถ้าเราสามารถ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทั้งหกยุทธศาสตร์ได้นะแน่นอนเราตอบโจทย์นะครับ ให้การท่องเที่ยวได้
ความสำเร็จในเรื่องของกีฬาก็ต้องถือว่าในยุคนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีความสำเร็จไม่น้อยหน้าในยุคสมัยใด
งานในด้านการกีฬาเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นงานด้านสังคมแต่บางครั้งเหมือนกับการปิดทองหลังพระนะครับมันใช้เวลาพอสมควร ในการที่จะสร้างคนขึ้นมาเนี่ย ผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ถือว่านักกีฬาเนี่ย ได้สร้างความสุขให้กับประชาชนพอสมควรโดยเฉพาะยิ่งน้องเมย์นะครับถ้าเราดูจากจอโทรทัศน์เนี่ยโอ้เขาเขาสู้แบบยิบตาเลยนะครับแบบมือหนึ่งของโลกเขาสามารถล้มมือหนึ่งของโลกได้นะถือว่า อันนี้ก็เป็นผลผลิตนะของกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเรางานที่สองงานวอลเลย์บอลยิ่งมีความสุขนะสามารถคว้าแชมป์เอเชียมาเป็นครั้งที่สองนะครับสิ่งที่สำคัญสุดผมมองเลยว่าเรื่องของงานวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยผมอยากจะเน้นให้มากขึ้นนะครับจากการไปประชุมสัมมนากับ วุฒิสภานะครับด้านการกีฬานี้ก็ให้ความสำคัญว่าวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยเราต้องต้องมาขับเคลื่อนกันแล้วนะครับผมคงจะต้องหยิบยกประเด็นเรื่องของการมีสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งชาติขึ้นมานะครับที่จริงเรามีเครื่องไม้อุปกรณ์กีฬาแต่ว่าอุปกรณ์วิทยาศาสตร์กีฬาอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าเราขาด peopleware คนของเรานะครับถ้าเราสามารถที่จะขับเคลื่อนเอาวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกีฬาเพื่อความเป็นเลิศแต่เราสามารถใช้กับกีฬาเพื่อสุขภาพได้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ว่านะครับในด้านกีฬาเราเนี่ยเราต้องขับเคลื่อนช่วยกันขับเคลื่อนแผนพัฒนากีฬาชาตินะครับ ฉบับที่ห้านะครับที่เราขับเคลื่อนอยู่เนี่ย ถึงปีห้าเก้าเนี่ยยังไม่ค่อยได้ไปไหนเลยยกยิ่งความคาดหวังในกีฬา มวลชนกีฬาพื้นฐานเนี่ยคือต้องการประชาชนร้อยละประมาณหก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับสามวันต่อสัปดาห์ ครั้งละไม่ต่ำกว่าสามสิบนาที มีกี่คนที่ทำได้ นะครับนะครับเราถ้าเราจะทำตรงนี้ได้ก็ต้องปลูกฝังตั้งแต่เยาวชนเด็กเนี่ยนะครับเพราะเด็กเนี่ยบางครั้งเป็นธรรมชาติเขาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปบังคับออกกำลังกายเขาชอบแต่เราเรากลับดันเอาไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมซึ่งมันผิดกับธรรมชาติของเขาถ้าเราส่งเสริมให้เขามีเจตคติที่ดีออกกำลังกายที่ดีนะครับเด็กพวกนี้ยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าไม่ต้องไปส่งเสริมละเขาติดในสมองละมีโปรแกรมเรียบร้อยแล้วครับก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าถ้าเราขับเคลื่อนแผนพัฒนากีฬาชาติทั้งหกยุทธศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาพื้นฐานมวลชนความเป็นเลิศอาชีพแล้วก็วิทยาศาสตร์กีฬาและบริหารจัดการ ก็จะทำให้ สิ่งที่ ผลผลิตสุดท้ายก็คือ มวลรวมหนึ่งประชาชนมีความสุขแล้วก็อันที่สองศักยภาพด้านกีฬา นะครับดีขึ้นนะครับอาจจะต้องอยู่ในแรงต้นๆของเอเชียก็ได้นะแล้วก็เรื่องของรายได้นะครับที่มาจากกีฬาเพื่อ เพื่ออาชีพแต่ผลผลิตสุดท้ายแล้ว ultimate goal แล้วก็คือว่าประชาชนนะครับมีสุขภาพที่ดี
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพครับในรอบปีนี้และปีต่อๆไปพวกเราคาดหวังและอยากได้รับความเมตตาจากพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะให้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมและก็ประชาชนชาวไทยว่า ประเทศไทย จะมีรายได้เข้า ประเทศจากกรณีการท่องเที่ยวจากต่างชาตินั้น ทุกคน มีส่วนในการตัดสินใจว่า อนาคตประเทศไทยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวและจะเป็นแหล่งที่น่าเที่ยวได้อย่างไร ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองต้องขอความกรุณาท่านว่า ยิ้มสยามและใจเราพร้อมที่จะเปิดนักท่องเที่ยว ให้เขาเข้ามาร่วมสัมผัสกับเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เขาจะกล่าวขวัญถึงประเทศไทยตลอดกาลเมื่อกลับไปยังประเทศเขา ปากต่อปากสร้างชาติได้ครับ
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพครับนี่คือผลงานนี่คือตัวตนของเรากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงเล็กๆแต่มีผลงานและความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สวัสดีครับ